ขวาค่ะ เมื่อกี้ลักษณะนี้อึ๊บถึงจอมประสาทเลยจ้ะ3ค่ะแล้วก็เราจะกำข้างบนอย่างนี้ก็ได้ให้ตึงสบายไหมคะ
ช่อใหญ่
ค่ะ
อ่ะหรือเราจะสอดมือเข้าไปนะคะด้านล่างก็ได้ แบบนี้ กำเป็นไงคะความรู้สึกเหมือนกันไหม
อืม เหมือนกันค่ะ
ก็ได้แต่ขอให้ตึงนะคะถ้าไม่ตึงเขาจะเจ็บ
สามช่อใหญ่
ใช่อันนี้คือ 3ช่อใหญ่ใช่ค่ะ
กลางข้างข้าง
เนี่ยค่ะ นี่คือเป็นผม เก็บผมถ้าเราดีดแต่เส้นหน้ารีดคอแต่เราไม่ทำผม มันก็เหมือน
มันหยุดไปกระทันหัน
ไม่จบ จ้ะมันไม่จบเพราะว่าตัวของการทำผมเนี่ยมันจะเวลาเราดีดเส้นหน้ามันจะมาขึ้นที่จอมประสาทถูกไหมคะทุกอย่างมันจะขึ้นมาที่ขมับ
สุดท้ายคือใช้มือสองข้างเคาะปอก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 นี่นะคะจบ
ใช่ทีนี้พอเรา เสร็จแล้วเราก็จะเป็นซิกแซกค่ะซิกแซกเราก็จะใช้กลางระหว่างคิ้วมาถึงจอมประสาทแล้วก็กลางคิ้วเส้นที่2หางคิ้วเส้นที่3ข้างนี้ก็กลางคิ้วเส้นที่4หางคิ้วเส้นที่5เราจะใช้5เส้นค่ะแล้วเราก็จะซิกแซก ซิกแซกเฉพาะตรงแถวรากผมซิกลงอย่างเดียวไม่ซิกแซกขึ้นนะคะซิกแซกขึ้นและลงมันจะทำให้รากผมฟู เราก็จะไปนับหนึ่งใหม่อย่างเงี้ยค่ะ นับหนึ่งใหม่ซิกแซกคอร์สผมเนี่ยเราแบ่งเป็นคอร์สต่างหากได้ เราแบ่งเราแยกให้ลูกค้าได้บางคนลูกค้าไม่อยากทำผมผมมัน ไม่อยากทำถูกไหมคะ ไม่อยากให้ยุ่งเลยแล้วก็ทำแต่หน้าคอบ่าไหล่เราไม่ยุ่งผมบางคนเขาทำผมมา เราก็ไม่ยุ่งกับผมเขาแต่บางคน
แต่ส่วนมากนะจะให้ยุ่งผมไปหมดแหละ
ค่ะ
เราค่อยกลับไปสระผมเอา
ใช่ค่ะบางคนเขาก็มีความสุขไงคะมันผ่อนคลาย
ใช่
เขาจะนัดวันที่เขาต้องดิวสระผมอะ
ใช่
ใช่ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นผลดีสำหรับเราด้วยเราก็ไม่เสียเพราะว่าเขาได้สระผมผมเขาก็ไม่มันแต่ถ้าเราทำการล้างหน้าแล้วก็สระไดไปด้วยมันทุกอย่างมันจบครบอยู่ที่เรา
เมื่อย ยืดไปก่อน
เป็นไงคะ
น่าจะหลับเลย
ทีนี้นะคะ พอซิกแซกเสร็จแล้วมันก็จะมีท่าดีด มีท่าดีดปุ๊บท่าดีดแล้วก็จะจับช่อเล็กๆลักษณะนี้เราดึงอย่างนี้ก็ได้นะคะเราก็จับ เนี่ยค่ะแล้วก็มาดีด จับ ก็มาดีด หรือเราจะใช้อย่างนี้ได้ แล้วก็ดีดช่วงนี้ค่ะถ้าเราดีดตรงนี้รากผมจะฟูขึ้นมาแต่ถ้าเราดีดตรงเหนือโคนนะ มันจะได้แล้วมือหนึ่งก็แนบ